สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเครื่องมือการลงทุนตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือกองทุน DIF ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะไอโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของโลกดิจิตอลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราจะเข้าไปลงทุนกับมันได้ยังไง คำตอบอาจจะอยู่ในกองทุนที่ชื่อว่า DIF นี่แหละครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้ว DIF เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเขาเป็นเจ้าของอะไรบ้าง ถ้าอธิบายแบบเห็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ DIF ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น landlord หรือว่าเป็นเจ้าของอสังหาครับ แต่สินทรัพย์ของเขาเนี่ยไม่ใช่ตึก ไม่ใช่คอนโด แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่จำเป็นมากๆ แล้วก็เก็บค่าเช่าจากผู้ให้บริการมือถือรายใหญ่ ๆ ในบ้านเรานั่นเองครับ แล้วเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน พอร์ตของ DIF เนี่ยมีเสาโทรคมนาคมอยู่ในมือมากกว่า หมื่นหกพัน ต้นเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ต่อไปเรามาลองวิเคราะห์กองทุนนี้กันแบบรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลย ผ่านสิ่งที่เรียกว่า SWOT Analysis ครับ มาดูกันว่าจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และก็อุปสรรคของเขามีอะไรบ้าง จุดแข็งที่สุดของ DIF เลยก็คือกระแสเงินสดที่มันนิ่งและมั่นคงมากๆครับ เพราะว่ามีสัญญาเช่าระยะยาวค้ำอยู่ บวกกับตอนนี้ใครๆก็ใช้ Data เยอะขึ้น เทคโนโลยี ห้าจี ก็มาแรง ทุกอย่างนี้มันทำให้รายได้ของกองทุนเนี่ยค่อนข้างจะคาดการณ์ได้ง่ายเลยครับ แต่แน่นอนครับ มีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อน จุดที่ต้องระวังเลยก็คือการที่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยดันไปพึ่งพิงอยู่กับลูกค้ากลุ่มเดียว คือกลุ่ม True ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องคือสภาพคล่องหรือพูดง่ายๆ ก็คือ ปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าหุ้นใหญ่ ๆ บางตัว ดังนั้นถ้ามีการซื้อขายล็อตใหญ่ ๆ ทีเดียว ก็อาจจะกระทบกับราคาได้ครับ ส่วนโอกาสในอนาคตอันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันมาจากเทรนด์ใหญ่ของโลกเลย คือความต้องการใช้ข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง IoT Data Center ต่างๆ ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้กองทุนสามารถไปซื้อสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มได้ หรือจะไปต่อสัญญาเช่าเดิมให้มันยาวขึ้นไปอีกก็ได้ครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงที่เราต้องคอยจับตาดูอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องแรกเลยคืออัตราดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ย ผลตอบแทนจากเงินปันผลของกองทุนมันก็จะดูน่าสนใจน้อยลง หรืออาจจะมีความเสี่ยงเรื่องกฎหมายภาษี ที่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ก็อาจจะกระทบกับผลตอบแทนของกองทุนได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอย นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขกันบ้างครับ มาดูกันว่าผลตอบแทนแล้วก็การประเมินมูลค่าของ DIF เนี่ยเขามองกันยังไง ถ้าเราดูจากการจ่ายเงินปันผลล่าสุดเทียบกับราคาในปัจจุบันนะครับคำนวณออกมาแล้วเนี่ยอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลต่อปีของ DIF จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยใช่ไหมครับว่า แล้วมูลค่าที่แท้จริงหรือว่า fair value ของกองทุนตามโมเดลการเงินเนี่ย มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ลองมาดูตารางนี้กันนะครับ นี่คือการประเมินมูลค่าใน สาม สถานการณ์ แต่ที่เราจะโฟกัสกันเป็นพิเศษก็คือตรงกลางนี่เลยครับ กรณีฐานหรือ base case ซึ่งเป็นเคสที่มองว่าน่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด โดยเราตั้งสมมติฐานว่าเงินปันผลจะโตปีละ สองเปอร์เซ็นต์และใช้อัตราคิดลดที่ หกเปอร์เซ็นต์คำนวณออกมาแล้วจะได้มูลค่าที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท สามสิบสาม สตางค์ครับ ส่วนกรณีอื่นๆ ก็จะเป็นการมองแบบระมัดระวังสุดๆ กับมองแบบโลกสวยสุดๆ ซึ่งตัวเลขก็จะแตกต่างกันออกไปตามสมมติฐานที่เราใส่เข้าไปครับ ซึ่งตัวเลขนี้หมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าถ้าเราเชื่อในกรณีฐานเนี่ย เมื่อเทียบมูลค่าที่เหมาะสมกับราคาปัจจุบัน มันมียังมีส่วนต่างหรือ upside ให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้อีกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แน่นอนครับว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรสวยหรูไปซะหมด เราต้องมาตรวจสอบความเป็นจริงกันด้วย มาดูภาพรวมของความเสี่ยงและการแข่งขันในมุมที่กว้างขึ้นกันดีกว่าครับ ก็ขอสรุปความเสี่ยงหลักๆ ที่นักลงทุนควรจะจับตาดูเป็นพิเศษ สี่ ข้อนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่เกินไป การเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆ และก็ค่าใช้จ่ายในบำรุงรักษาที่อาจจะโผล่มาแบบไม่คาดคิด ซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเงินปันผลได้ทั้งนั้นเลยครับ และอาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วการลงทุนใน DIF เนี่ย มันต่างจากการไปซื้อหุ้นบริษัทเจ้าของเสาสัญญาณโดยตรงยังไง คือมันต่างกันตรงนี้ครับ หลักๆ เลยคือ DIF จะเน้นที่การสร้างรายได้จากเงินปันผลที่สม่ำเสมอ ความเสี่ยงก็จะคล้ายๆกับธุรกิจสาธารณูปโภคครับ ในขณะที่บริษัททั่วไปจะเน้นไปที่การเติบโตของธุรกิจและราคาหุ้น ซึ่งแน่นอนว่าความเสี่ยงก็จะสูงกว่าครับ โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะมีกลยุทธ์การลงทุนกับมันยังไงดี สำหรับนักลงทุนสายที่เน้นรับเงินปันผลเป็นหลักนะครับ นี่คือแนวทาง สาม ขั้นตอนครับ หนึ่ง คือ ลองพิจารณาหาจังหวะเข้าซื้อใกล้ๆโซนแนวรับสำคัญ สอง คือกำหนดขนาดการลงทุนให้มันเหมาะสมกับพอร์ตโดยรวมของเรา และ สาม ข้อนี้สำคัญมากคือ ต้องมีแผนควบคุมความเสี่ยง หรือที่เรียกว่าตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วย เผื่อว่าราคาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ แก่นของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราเชื่อว่า DIF จะยังสามารถจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ และเติบโตได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีตามกรณีฐานที่เราดูกันไป มูลค่าที่แท้จริงของมัน ก็อาจจะยังสูงกว่าราคาที่ซื้อขายกันในตลาดตอนนี้ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงเร็วไปหมด สินทรัพย์ที่ให้ความมั่นคงแบบนี้ มันใช่สมอที่เหมาะสำหรับพอร์ตการลงทุนของแต่ละคนในยุคนี้หรือเปล่า